สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะออกทุกๆวันทุกๆวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับวันอังคารที่หนึ่งนะครับสีชมพูสดใสนำสิ่งดีๆนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าวันนี้มีอะไรบ้างมาชมกันได้เลยนะครับ อ่า หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยเฉพาะกิจนะครับเด่นหนึ่ง สอง สามนะเน้นที่หนึ่งกับสองนะครับฟันธงที่หนึ่งนะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับส่วนสองก็สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ถ้าสามมานะครับสามมาก็สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสาม สามศูนย์ศูนย์สามนะครับประมาณนี้หรือใครจะรูดก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่มั่นใจในคู่เจาะนะก็รูดเลยก็ได้นะครับเด่นหนึ่งสองสามนะ หนึ่งสามฟันธงที่หนึ่งนะครับฟันธงที่หนึ่ง อ่าครับลองสองเอาไปรูดก็ได้นะครับส่วนสามเนี่ยพิจารณาดูนะครับสามพิจารณาดูนะครับตามนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฟันธงที่หนึ่งนะถ้าใครไม่ชอบหนึ่งก็มามองที่สองถ้าใครไม่ชอบสองก็มามองที่สามถ้าใครไม่ชอบก็เลยก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะได้เฮกันนะครับได้เฮกันนะ เฮได้เงินนะครับ อย่าเฮอย่างอื่นนะ เฮอย่างอื่นเฮแล้วก็หายาดม <laughs> เฮเฮหายาดมไม่เอา <laughs> คิดบวกไว้ก่อนเฮได้เงินได้เงินเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้กันแล้วกันนะครับอ่าสวัสดีครับ